สวัสดีค่ะเพจแม่น้องอิงนะคะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จุ๋มพามาอยู่ที่ ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ จุ๋มจะพาทุกคนมาดูที่ดินเปล่านะคะ ที่ดินแบ่งขายขนาดเล็กนะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ติดกับถนนรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามาประมาณ1กิโลเมตรก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะคะทุกคน ถนนกว้างมากนะคะ ประมาณ17เมตรค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน โครงการ The Mountain 6 นะคะ ตรงนี้เป็นสุดทางของโครงการ The Mountain 6 นะคะ จะเห็นได้ว่าติดคลองพรหมณีนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ดินของเขาทั้งหมดเลยนะคะ ที่ จะแบ่งขายนะคะ ตรงนี้เป็นคลองพรหมณีทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้เราจะยังไม่อัดถมดินให้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ขายนี่คือเราจะอัด ถมดินให้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาไปดูตรงที่เขาอัดถมดินให้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟฟ้า3เฟสนะคะทุกคน ใครที่มองหาบ้าน พูลวิลล่าบ้านจัดสรรหรือว่า เป็นบ้าน พักตากอากาศนะคะ ตรงนี้เหมาะมากเลยนะคะทุกคน วันนี้แดดแรงนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นภูเขาเนาะ แต่ว่าความจริงเนี่ยภูเขามันล้อมรอบเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คือที่เราเห็นเนี่ย จุ๋มพามาดูตรงที่เขายังไม่ได้อัดถมดินน่ะเนาะ มันก็เลยแบบว่า ดูเป็นทุ่งนาอยู่นะคะ ถนนนะคะเป็นถนนกว้าง 17 เมตรค่ะ รถเนี่ยสามารถสวนกันได้ประมาณ 5 คันนะคะ ถนนกว้างมากๆค่ะ เขาจะมีต้น สุพรรณิกานะคะ ชื่อว่าสุพรรณิกาค่ะ ปลูกล้อมรอบถนนนะคะ โครงการนี้ค่ะชื่อโครงการ Mountain 6 สุพรรณิกานะคะ นี่เลยค่ะ จุดเด่นของเขานะคะคือเป็นที่ดินเปล่าแล้วก็มีไฟฟ้า3เฟสเข้ามาถึงแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาก็คือ สิ่งปลูกสร้างค่ะสามารถทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาเดินไปดูตรงที่เขาอัดถมดินให้แล้วเนาะ นี่ค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะ โครงการทั้งหมดนะคะมี 17 แปลงด้วยกันนะคะ 1 แปลงจะมีพื้นที่ประมาณ 800 ตารางวานะคะ แต่เราสามารถแบ่งขายเป็น 400 ตารางวา 800 ตารางวาได้นะคะ ทุกแปลงจะอัดถมดินให้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นพื้นที่นาแบบนี้เนาะ แต่ละแปลงนะคะจะมีถนนตัดเข้าทุกๆแปลงนะคะ แปลงตัวอย่างตรงนี้นะคะมีทั้งหมด 5 แปลงค่ะ แปลงละ 800 ตารางวานะคะ จะมีแปลงหนึ่งที่เขา ปลูกหญ้าเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเป็นแปลงตัวอย่างมีบ้านน็อกดาวน์ลงให้ด้วยค่ะ ราคาขายนะคะจะเริ่มต้นที่ตารางวาละ 4,900 บาทนะคะ จะมีแบบถมดินเอาไว้แล้วหรือว่ามีแบบปลูกหญ้าเอาไว้ด้วยนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแปลงตัวอย่างนะคะ แปลงที่3 เดี๋ยวจุ๋มจะพามาดูนะคะ เขาจะขุดบ่อให้ทุกแปลงเลยนะคะทุกคน บ่อเนี่ยเป็นรูปหัวใจนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาเข้าไปดู เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าเขาจะล้อมรั้วคอกม้าให้ทุกแปลงเลยนะคะ แบ่งแยกเขตแดนชัดเจนค่ะ นี่เห็นไหมคะ ถนนตัดเข้ามาหน้า แปลงนะคะ กว้างประมาณ 12 เมตรนะคะ รถ จอดได้ซ้อนกันประมาณ 3 คันค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงที่2นะคะ ข้างๆกัน แปลงที่1จะอยู่ฝั่งโน้นเลยค่ะ แปลงที่1 แปลงที่2 แปลงที่3 นับจากซ้ายมือมานะคะ แปลงที่1 แปลงที่2เนี่ยเขาแค่ขุดบ่อไว้ให้นะคะ เป็นแปลงตัวอย่างค่ะ คือถ้าใครอยากได้แปลงติดคลองพรหมณีนะคะ เขาก็จะ ขุด บ่อให้เหมือนกัน แล้วก็ถมดินให้เหมือนกันนะคะทุกคน แค่เราแจ้งกับ ทางบริษัททางท่านเจ้าของนะคะ เขาทำให้เราได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวจุ๋มพาไปดูแปลงตัวอย่างนะคะ นี่เลยค่ะ ดินที่เราเห็นก็คือเขาถมอัดแน่นให้อย่างดีนะคะ พร้อมที่จะก่อสร้างได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นบ่อรูปหัวใจนะคะ ที่เขาขุดให้ แต่ถ้าใครไม่ต้องการก็สามารถแจ้งได้นะคะ ทางเราก็จะเอาดินเข้ามาถมให้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เขาก็ทำเป็นแปลงตัวอย่างเนาะ เขาก็ปลูกหญ้าปลูกอะไรไว้ให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ เขตแดนแต่ละแปลงมีบอกเขตชัดเจนนะคะ คือเราจะล้อมรั้วคอกม้าไว้หมดเลยค่ะ นี่เลย จุ๋มเคยมาอยู่ตอนเย็นแล้วนะคะ มีการเปิดงานที่นี่แล้วก็จัดปาร์ตี้กันนะคะ ร่มรื่นมากๆนะคะ ตอนเย็นนี่บรรยากาศบอกเลยว่าดีสุดๆเลยค่ะ นี่เลย พอเข้ามาอยู่แปลงที่เขาทำมาไว้ให้อะเนาะ แบบปูหญ้าปลูกหญ้าไว้ ปลูกต้นไม้เอาไว้แล้วนะคะ จากที่ร้อนๆนี่ตอนนี้ก็ไม่ร้อนนะคะ มันก็คือขอให้มีต้นไม้อะเนาะ มันก็เย็นร่มรื่นแล้วอะค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นบ้านน็อกดาวน์ที่เขาเอามาลงเป็นตัวอย่างไว้ให้อะนะคะ แต่วันนี้เข้าไปดูด้านในไม่ได้เนาะ เพราะว่าท่านเจ้าของที่เฝ้าโครงการนี้อยู่ แกไปอยู่อีกโครงการหนึ่งนะคะ ไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ อันนี้เป็นประตูบ้านเขาเนาะ ข้างในก็เป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ เป็นบ้านน็อกดาวน์ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ แต่เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ นี่ค่ะ เขาทำเป็นแปลงตัวอย่างให้นะคะ แปลงนี้ก็ขายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแปลงแบบนี้นะคะ เขาจะขายอีกราคาหนึ่งนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นแปลงที่4 แปลงที่5 และก็แปลงที่6นะคะ ก็จะมีการขุดบ่อเหมือนกัน ถมดินเหมือนกันกับ 1 2 3 นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือข้างๆเนี่ยทุกแปลงเขาจะมีขุดคลองลำรางให้นะคะ เหมือนกันหมดทุกแปลงค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ฝนตกหนักมากๆนะคะ แต่ที่นี่น้ำไม่ท่วมนะคะ รับประกันได้เลยค่ะทุกคน รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ นี่ค่ะคลองลำรางที่จุ๋มบอกนะคะ ก็คือเขาขุดจะมีคลองลำรางทุกๆแปลงแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับราคานะคะ ตามที่จุ๋มเคยบอกเลยนะคะ เริ่มต้นที่ตารางวา 4,900 บาทนะคะ สามารถยื่นกู้ได้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพจแม่น้องอิงด้วยนะคะ หรือโทรมาสอบถามจุ๋มก่อนได้ที่เบอร์ 0967573963 นะคะ หรือ แอดไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ